หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะ เราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณกวีชูกิจเกษม รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายจัดการเงินทุนบุคคล จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ อยู่ในสายแล้วพี่กวีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้หุ้นไทยนี่ก็ขึ้นเก่งเหมือนกันนะคะพี่กวี
<laughs> จริงๆตอนที่เรากลัวๆกันจำได้ไหม
ค่ะ
แล้วที่เราคุยกันว่ายิ่งกลัวเท่าไหร่เนี่ยลงมาเราน่าซื้อหุ้นพื้นฐานเก็บเอาไว้
ค่ะ
เราอย่าไปกลัวตลาดมากนัก
อืม
นะครับเพราะว่า เรื่องของการแพร่ระบาด ของไวรัสเนี่ยแน่นอนมันเจ็บมากนะครับแล้วก็กระทบกับเศรษฐกิจมากนะครับแต่สิ่งที่มันเป็นสถิติในอดีตก็คือว่า
ค่ะ
สุดท้ายมันจะจบเพียงแต่ว่ามันจะจบอย่างไรแค่นั้นเองนะครับคราวนี้ตลาดหุ้นเนี่ยเขาก็ react กับภาพ ค่อนข้างเร็วนะครับค่อนข้างเร็วคือทุกคนคิดว่ามันจบ แล้วมันก็รัฐบาลอัดฉีดนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับก็เลยทำให้ทุกคนคิดว่ามันจบแหละแต่เศรษฐกิจคงไม่ได้แบบย่ำแย่อะไรขนาดนั้นนะครับตลาดหุ้น
อืม
ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาซึ่งถ้าใครได้ซื้อหุ้น ในช่วงที่ลงมาแถว 1,000 1,100 ที่เราบอกว่า หุ้นใหญ่ๆน่าซื้อเก็บเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะโอเคนะครับในแง่ของ ผลตอบแทนที่ได้ในช่วงนี้อย่างไรก็ตามสำหรับคนลงทุนระยะสั้นเนี่ย จริงๆเมื่อวานเนี้ยนะครับที่มันทะลุ ที่ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยที่ทะลุประมาณ
ค่ะ สอง
1,190 ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณในการซื้อนะครับสัญญาณในการซื้อที่ค่อนข้างชัดนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาก็สามารถที่จะขึ้นมาเหนือ 1240 ได้อีกก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับในแง่ของสัญญาณซื้อเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย การซื้อครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเต็มที่นะครับถ้าจะเก็งกำไรเนี่ยผมก็ยังให้ได้แค่ 1,300 นะครับ 1,300 ก็คือ50
ค่ะ
จุดจากนี้ ผมยังไม่ให้น้ำหนักนะครับว่าตลาดหุ้นจะสามารถขึ้นไป 1,400 ได้เลยนะครับ
อืม
เพราะว่า เดี๋ยวผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนะครับจะออกมาแล้วก็ความกังวลถึงผลประกอบการไตรมาสที่2เนี่ยจะเข้ามา ในขณะที่หุ้นขึ้นมารอรับแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีแรงขายทำกำไรนะครับก่อนที่ผลประกอบการเหล่านี้จะออกมาซึ่งน่าจะออกมาแย่มากนะครับเพราะฉะนั้นผมให้เต็มที่เนี่ยก็น่าจะประมาณ
ค่ะ
1,300 จุดถ้าจะเก็งกำไร นะครับโดยถ้ายืนเหนือ 1,240 ได้เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มของการเก็งกำไรได้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นวันนี้แนวรับถ้าจะรับ ในช่วงที่มีการย่อตัวลงมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยให้ใช้ประมาณสัก 1,245 กับ
ค่ะ
1,240 เป็นแนวรับในการเก็งกำไร เพราะว่าวันนี้เปิดโดดเกินไป
อืม
อาจจะลงมาที่แนวรับตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเด้งนะครับ อย่างไรก็ตามรอบนี้นะครับสมมุติถ้ามีการหลุด 1,200 ลงมาเอาแบบ ลึกๆหน่อยสุดใจหน่อยหนึ่งหลุด 1,200 ลงมาจริงๆการหลุด 1,205 จุดเนี่ย 2,205 จุดเนี่ยก็ถือว่าไม่ดีละแต่ก็ให้เป็นตั้ง 1,200 หลุดลงมาเราอาจจะต้อง cut loss นะครับ cut loss แต่ถ้าจะเอาลึกสุดใจจริงๆมันคือ
ค่ะ
1170นะแต่ก็ไม่อยากจะให้รอตรืงนั้นเนาะ
อ ม ค่ะ
นะครับเอาแค่ 1,200 แล้วกันในเชิงของแนวรับจิตวิทยาถ้าหลุดลงมามันก็อาจจะลงมา ซื้อขายกันใหม่แถวประมาณสัก 1,100 นะครับ 1,100 ต้นๆนะครับอีกรอบหนึ่งเราค่อยเด้งกลับขึ้นไปใหม่ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็เก็งกำไรด้วยความระมัดระวังนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับส่วนหุ้นที่แนะนำวันนี้ นะครับหุ้นเด่นรายวันก็อยากจะให้เป็นตัวหุ้น Advance นะครับ จริงๆในช่วงที่หุ้นขึ้นมารอบนี้เนี่ย Advance ถือว่า underperform นะถือว่า underperform เพราะว่า
ค่ะ
เจอเรื่องของกสทช.จะให้เน็ตฟรีบ้างเจอเรื่อง ตัวเทมเซกนะครับขายหุ้น InTouch ออกมาบ้างแต่ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยวกับพื้นฐาน
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้ามองในแง่ของผลประกอบการเนี่ยไตรมาส 1นะครับไตรมาส 2เนี่ย Advance เนี่ยถือว่าได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสเนี่ยค่อนข้างน้อยนั้นผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับขึ้นไปทดสอบที่แนวต้านประมาณสัก208 บาทนะครับสำหรับหุ้น Advance ก่อนที่จะประกาศผลประกอบการไตรมาส 1ในเดือนหน้าเนี่ยผมคิดว่า208 บาทเป็นไปได้จุด stop loss ชัดมากซึ่งก็ชอบนะเพราะว่าทำให้เราสามารถกำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้ค่อนข้างดีจุด cut loss อยู่ที่186 บาทนะครับ
อ
ถ้าหลุด
ื
186 มาก็อาจจะต้องมีการ
ม
cut loss นะครับเพราะฉะนั้นการเก็งกำไรหุ้นตัวนี้ที่ให้หนึ่งคือมัน safe นะครับปันผลจ่ายแน่นอนนะครับแต่เขาประกาศจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีผลกระทบเรื่องจ่ายปันผล
ค่ะ อืม
ไวรัสก็ไม่ได้ผลกระทบกับการดำเนินงานเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นหุ้นที่ได้รับความสนใจในช่วงที่ใกล้ๆประกาศผลประกอบการนะครับ
ค่ะพี่กวีคะระหว่าง Advance กับ InTouch นี่มันเทียบกันได้ไหม InTouch น่าสนใจไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย InTouch มันกับ Advance เนี่ย InTouch มักจะซื้อขาย discount เมื่อเทียบกับ
อืม
value ของ Advance อยู่เป็นประจำนะครับหลักๆเพราะว่า
ค่ะ
InTouch เนี่ยหนึ่งคือมีไทยคมอยู่ซึ่งมีความไม่แน่นอนในการทำธุรืกิจ
อ ม
2 InTouch มีสภาพคล่องน้อยกว่าตัว Advance เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คนก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นฉันไปซื้อ Advance โดยตรงดีกว่าจะได้ไม่ต้องมีความกังวลเรื่องนี้ก็เลยทำให้
กว่า อ
Advance มีพรีเมียม
ื ม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะพรีเมียมเนี่ยจริงๆเงินปันผลของ Advance เนี่ยถึงแม้ว่าจะต่ำกว่า InTouch แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่น่าสนใจคือ 4% ขึ้นไป
อา
ก็เลยทำให้ Advance ดูมีความน่าสนใจมากกว่านะครับในเชิงทั้งกลยุทธ์ในเชิงทั้งของตัวพื้นฐานเพราะ
อื ม ค่ะ
InTouch มันมีไทยคมอยู่ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งไทยคมเป็นอะไร
อืม
Advance ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะครับ
อื มโอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับผม ครับผมยินดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณกวีชูกิจเกษมและผู้ชมจากบล.กสิกรไทยค่ะคุยภาพใหญ่ของตลาดไว้วันนี้ให้แนวรับแนวต้านจุด stop loss นะคะไว้ชัดเจนมากเลยแล้วก็หุ้นเด็ดรอบวันประจำวันนี้นะคะก็เป็นสื่อสารอย่าง ADVANC นั่นเองนะคะ ADVANC Info Service จำกัดมหาชนราคาล่าสุด 195.50 บาท ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงแรกนี้ได้เวลาพักชมโฆษณากันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพากลับมาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงประกันกันหน่อยสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ